ตอนนี้ป้าดูว่าข้าวดีดป้าแทบจะไม่เห็นแล้วเนาะ
แทบจะไม่เห็นเลยเนี่ย
บางเบาไปเยอะเลย
บางอ่า
ปกติมันหนาเลยไหมป้า
โอ้โหหน้า
อืม
จ้างเข้ามาเก็บเนี่ยเขาบอกไม่รู้จะฟ้าหลวงหน่อย มันมี
อืม
อ๋อ
ได้ดีดไปหมด
อ
ครับ
ไม่มีหลืวงเขา
ม
สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่อำเภอสามชุกนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีมาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ เดี๋ยวแปลงนาของใครนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกัน ป้าครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ เราอยู่กันที่ไหนแล้วป้าชื่ออะไร
บางออนสว่างสี
ค่ะ
ตำบลหนองผักนา
ครับ
สามชุกสุพรรณบุรี
อืม
สุพรรณบุรีนี่เองเนาะ
ปัญหาในแปลงนาครับ
บุรี
ป้าที่ป้ามีปัญหามา
โอ้โหดีดมากมาย
มีมานานไหมป้า
ทำไม่ได้ มีไล่ไล่สิบปีถึงมาเจอนี่แหละ
โอ
เมื่อ
อืม
้
ก่อนสิบตามไล่นี้ได้หกเกียน
อืม
อืมได้น้อยเลย
หมดแรง
แล้วป้าใช้ตองแปดมากี่รอบแล้วป้า
หมดแรงเลย
เพิ่งใช้ได้ต้องรอบเอง
ได้สองรอบแล้วนะ
อ่าแต่ก็นี่ก็เหลือเบาสุดแล้วเหลือไม่กี่
อืม
อืม
ต้นแล้วเนี่ย
เหลือน้อยเลยนะ
จ้ะ
อ่าแต่ก็จะใช้ให้ให้หมดหมด
ครับ
ต้องใช้
ใช้รอบแรกก็เห็นผลแล้ว
เห็นผล
อืม
ประทับใจเลย
ประทับใจ
รอบนี้ใช้ซ้ำ
อ่าตามแล้วนี้จะเอาซ้ำแหละ
เอ่อตอนนี้ป้าดูว่าข้าวดีดป้าแทบจะไม่เห็นแล้วเนาะ
แทบจะไม่เห็นเลยเนี่ย
บางเบาไปเยอะเลย
บางอ่า
ปกติมันหนาเลยไหมป้า
โอ้โหหน้า
อืม
จ้างเข้ามาเก็บเนี่ยเขาบอกไม่รู้จะฟ้าหลวงหน่อย มันมี
อืม
อ๋อ
ได้ดีดไปหมด
อ
ครับ
ไม่มีหลืวงเขา
ม เมื่อก่อนเครียดไหมคะ
อันนี้อันนี้คือบางเลย
เครียดพอมาเย็นนี้โอ้โหดีใจมากเลย
อืม
อืม
ตอนตอนนี้ข้าวดีดหายหัวเราะได้สบาย
สบาย
อารมณ์ดี
อืม ตอนนี้ก็สิบสิบตามหลายนี้ก็ไกล บางทีก็สิบตามเกียนกว่านะ
อ่
เออบางที
อืม
า
ก็สิบเกียน
ครับ
ขึ้นไป
อืม
ไม่ต่ำ
รอบรอบแล้วที่ป้าหมัก หมักย่อยสลายของเรากำจัดข้าวดีดไปได้ ป้าได้มา
สิบสองเกียน
สิบสามไร่ได้สิบสอง
อืม
จ้าอ่า
เกียน จากหกเกียนขึ้นมาสิบสองเกียนโอ้โห
จ้า
ขึ้นมาอีกเท่า
ป้า
อ่า
ตัว
ขึ้นมาเยอะเลยนะ
จ้า อ่า
แล้วเรื่องความสมบูรณ์ของข้าวล่ะป้า
โอ้ทุกคน
ที่ป้าหมักแล้วป้าหว่านข้าวไปเนี่ย
ก็ใช้ยาข้องตองแปดนี้เนี่ย
เป็น
เขามี
อืม
ฮอร์โมนบำรุง
ฮอร์โมนจ้าฮอร์โมน
อ๋อฮอร์โมนตัวเร่งรากอะเนาะ
นะจ้าเลี้ยง
ครับ
ใช้ทุกตัว
รากแล้วก็ ฮะ
อืม
ใช้ทุกตัว
จ้าจ่ายทุกตัว
อืม
เพอป้าสั่งมาทุกตัวเลย
จ้าจ่ายทุกตัวขาวก็ดีไอ้ที่ไอ้ตองซี่แดงๆอะไรนะ
เออ
ครับครับ
อืมนั่นแหละเมื่อดีมากเลย
เออ
อืมตัวนั้น
ดีมากเลยนะคะ
ดีมากเลย
จะเป็นตัวกระตุ้นครับ
เนี่ยตัวกระตุ้น
คู่หูตองแปดของลุงตีเนาะ
อ่า อ่า
ดีทุกอย่างเลยเนาะป้า
ดีทุกอย่างเลย
นี่ค่ะทุกคน
ยิ้มได้เลย
ชาวนายิ้มได้หัวเราะได้แล้วค่ะ
ยิ้มชาวนายิ้มได้
ปัญหาข้าวดีดลดลง
ลดลง
หายไปจากแปลงนา
อ่า
คือทุกคนเครียดเนาะป้าข้าวดีดเยอะแล้วไม่ได้ข้าว พอข้าวดีดหายเราได้ข้าวเพิ่ม
ได้เข้าเพิ่ม
มีความสุขเลย
อ่าเจอเนี่ยดีมาก
รอดแล้ว เจอของดีแล้วนะป้า
เจอของดี
และตอนนี้คือข้างๆ เพื่อนๆรอบๆ นี่คือใช้กันหมดเลย
เข้าก็ใช้กัน
เออ
เข้าเขามาถามยายอ่อนแกใช้อะไรเนี่ยเออ
เอ อ
เอ้ยเอาขวดให้เขาดู
ตัวนี้เลย
เอาขวดให้เขาดู ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้นี้ไง
อืม
เทศขวดพอวันสองวันมาดู
อืม
ขวดไม่มีเลยไปไหนหมด
ขวดหายหมด
ปวดหายหมดแล้ว
บางคนมาถามแต่บอกโน้นโคนมะม่วงแล้วไปดู
เออ
มาดูไม่มีแล้วใครเอาไปหมด
ไม่มีขวดแล้ว
ไม่มีขวดเลยอะ
ถึงขั้นขวดหายเลยเนาะทุกคน
ขวดหาย
ต้องแปดตัวนี้นะคะ
ตองเป็ด
ใครเอาไปเอามาคืนด่วน เจ้าของนาตามหาอยู่ อ่า ทุกคนวันนี้เราก็มีความสุขเล็กๆ น้อยๆนะคะ จากป้าบังออนเนาะ
จ้ะ
ข้าวดีดหายผลผลิตเพิ่มนะคะ
จ้ะ
คลายเครียดไปได้เยอะเลยค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรามีผลงานให้ท่านชมได้เรื่อยๆ ทุกวันนะคะ